พี่น้อง ไปอยู่เทศบาลมาสามวันนะพี่น้อง มันก็ตกทุกวันแหละ บ่ายมันก็เป็นตก พี่น้องเนี่ยน้ำมาถึงนี่แล้วเห็นไหม ที่วันนั้นผมถ่ายให้พี่น้องดูว่า ตรงนี้มันเป็นโจกน้ำแล้วตรงตรงนี้ที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยมันเป็นคันน้ำ เนี่ยพี่น้องน้ำมาถึงนี่ละ น้ำขึ้นมาที่เขาเรียกว่าร่องมันละ ร่องรางมัน ผมถึงปลูกมะพร้าวตรงสันสันมันไว้เนี่ยนะพี่น้อง นี่วันนี้มา อัปเดตให้พี่น้องดูเพราะไม่อยู่มาสามวันนะ อยู่สามวัน ก็เลย วันนี้วันแรก ที่ได้กลับมาไร่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดู เนี่ยตรงนี้พี่น้องเห็นไหมน้ำมันมีเห็นไหมเป็นเป็นร่องน้ำตอนก่อนถ่ายให้พี่น้องดูพี่น้องอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันเป็นร่องน้ำนะพี่น้อง <coughs> ผมถึงต้องปลูกกล้วยไงเพราะที่มัน มันเป็น น้ำมันโจกอะ เป็นร่องเป็นร่องเนี่ยพี่น้องน้ำมันขึ้นมาถึงนี่ได้ไหมที่วันวันนั้นถ่ายพี่น้องดู มันยังไม่ท่วมไม้นี่เลยนะ อีกสองเมตรอะ ที่ให้พี่น้องดูว่า จากตรงนี้ มาจะถึงไม้เอ็นเนี่ย มันเหลือสองเมตรวันนั้นนะวันนี้จะถึงแล้วนะพี่น้อง เหลืออีกประมาณสัก สามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยน้ำก็จะขึ้นมาถึงระดับ ระดับที่เคย ที่เคยที่เคยมีของมันปีที่แล้วนะ พี่น้องดู ไอ้สะพานไม้อันเนี้ย มันจะถึงอยู่แล้วเห็นไหมจะถึงสะพานไม้ที่ผมว่าเอาไว้เหยียบ เพื่อไปดูเสมอนะ เดี๋ยวให้พี่น้องดูใกล้ๆอัพให้ดูใกล้ๆ <coughs> เนี่ย ตะลิ่งมันพี่น้อง ตะลิ่งมันที่เนี่ยผมเหยียบอยู่เนี่ยตะลิ่งมัน เนี่ยน้ำมาจะถึงแล้วนะอีกประมาณสามสิบเซนก็จะถึงตะลิ่งแล้ว ถ้ามันเต็มนี่มันจะล้นฝั่งทางนู้น ล้นข้ามไปฝั่งทางนู้น ก็ถือว่า น้ำอยู่ในเกณฑ์ ปีนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ น่าจะเป็นที่พอใจของเรานะก็คือ เมื่อมันมาถึงเนี่ย ปีหน้าน้ำ ดึงน้ำไปใช้เนี่ย โอกาสที่ น้ำมันจะขยับเสมอ ให้ลึกลงไปอีกเนี่ยก็คงไม่มีแล้วแหละเพราะว่า น้ำระดับนี้มันพอปีที่แล้วมันอยู่ระดับนี้พอดี เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคแล้ว ผมนึกว่าปีนี้จะไม่มีน้ำนะพี่น้องเพราะมันตกน้อย มันตกวันหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แรงมากนะ แต่ว่ามันตกเกือบทุกวันก็โอเคละ มาได้ช่วงปลายพอดี ไม่งั้นปีนี้ผมก็คิดว่า กลัวจะน้ำจะไม่พอใช้ เพราะว่า ฝนมันตกที่ราชบุรีน้อยไม่มาก ไม่ได้ท่วม เหมือนคนอื่น คนไกลเขา <laughs> พี่น้อง เอาละชีวิตคนทำไร่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย